หลังผ่านโปรแกรมทีมชาติศึกลาลิกาสเปนกลับมาเตะกันอีกครั้งในนัดที่ สี่ ของฤดูกาลคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า กันยายน คู่แรกเวลา สามทุ่ม สองทีมโควต้าทั่วยุโรป มาลาก้าทีมอันดับ สาม ของตารางที่ยังไม่แพ้ใคร เปิดบ้านพบกับเลบันเต้ และเวลา ห้าทุ่ม วาเลนเซียที่กำลังตามหาชัยชนะในนัดแรก จะพบกับเซลตาบิโก้ที่เพิ่งเก็บ สาม คะแนนได้ในนัดที่แล้ว จากนั้นเวลาตีหนึ่ง เกตาเฟ่ทีมจอมสวนกลับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมจ่าฝูงบาร์เซโลนาที่ชนะมาสามนัดรวด ปิดท้ายเวลาตีสามคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ เซบีย่าที่ยังไม่แพ้ใครจะเปิดบ้านพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ทุกคู่ถ่ายทอดสดทาง RSSport LA LIGA